คือว่า ประจำเดือนใหม่อ่ะ เบิดแล้วเด้อ
อ๋อประจำเดือนเบิดเอามันก็ดีอะตัวมันจังบ่ต้องมาเจ็บท้องเจ็บไส้เนาะ
แก้ผ้าดีแท้ร้านไอ้ยมนี่ บริการถึงเนื้อถึงโต มื้อหน้าต้องเอาผ้าเออไมมาแก้อีกแหละ
ผักงามผักว่ะ เอ้าคุณซ่า มาพอดีเลยอ่ะคุณซ่าสิไปใส่นี่
ว่าสิไปตลาดจักข้าวเอ้ยมีหยัง
อ๋อ พอดีเลยอ่ะ เอ้ยฝากแน่อยู่ในเนี่ยมีสินกับกางเกง มันหลวมอ่ะเออใส่บ่ได้
เอ้าแล้วเอ้ยสิให้เอาไปให้หยัง
เอากะสิให้พุทธาไปแก้ผ้าให้แน่อยู่ร้านไอ้โยมนั่นน่ะ หลวมบัดนี้เออใส่บ่ได้ฝากน้ำเด้อ
โอ้ย ก็ได้ เดี๋ยวขาแวะกลับจากตลาดก่อนเด้อ
เออได้เข้าไปฝ่ามาได้อล่ะ
จ้ะ ไอ้ ไอ้โยม อยู่บ่จ๊ะ
โอ้ยผู้ใดมาเดินจะเศร้าจะเสี้ยวจะน่าว้าย
คือเออไม่อ่ะเพื่อนให้มาถามว่าห่านอ้ายอ่ะ ฮับแก้ผ้าอยู่บ่
อ๋อร้านไอ้รับแก้ผ้า โดยเฉพาะเลยครับใครล่ะอยากแก้ เขาทั้งในเลย
ต้องเข้าข้างในเลยบ่
ถ้าอยากแก้ต้องเขาทั้งในไหม ไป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  เฝ้าเขาเฝ้าแก้
แก้ผ้าดีแท้ร้านไอ้ยมนี่ บริการถึงเนื้อถึงโต มื้อหน้าต้องเอาผ้าเออไมมาแก้อีกแหละ
เอาคุณซ่า เฮ็ดหยัง
สารเขิงอยู่จ้ะ
นี่ ไออินเจ้าไปใส่มานี่ฮะ เบิดมือ ฮะ บ่คิดหอนเมียเลยเนาะ
อ้ายก็ไปนอนเฝ้าหน้าตัว ก็อ้ายย่านคนมาลักเข้าในนาเนาะ นี่ก็ยังได้ปลาข้อเลยมาต้มอยู่ได้นี่ตัวหนึงอยู่นี่
คอติ
เออ
อ๋อแต่กับสั่งของน้องอายเนาะบ่เป็นหยังดอก เออ ไออิน คือว่าไม่มีหยังสิบอกอ่ะ
มีหยัง
คือว่า ประจำเดือนใหม่อ่ะ เบิดแล้วเด้อ
อ๋อประจำเดือนเบิดเอามันก็ดีอะตัวมันจังบ่ต้องมาเจ็บท้องเจ็บไส้เนาะ
แต่ของพุทธากำลังมาอยู่เด้อ
โอ้ย โล่งอกเลยกู โอ้ยเบิดทุกข์เบิดโศกซะทีกู โอ้หลกขึ้นนำอยู่ตลอด ใครแน่ใครแน่เว้ย
อิหยัง ประจำเดือนเบิด คือบ่ดีใจ ผู้ซ้ำประจำเดือนมา คือดีใจวะ
เอาอีลาพุทธาเอา เฮ็ดหน้ามุ้ยเพราะป่านบึ้งแท้ หรือว่าไปตลาดเนี่ยมีคนเหยียบตีนมาติ
บ่แม่นจังซั่นไอ้อิน ที่หนูหุนหวยอ่ะ ก็เมื่อกี้อะย่างผ่านเถียงหน้าน้อยอ่ะได้ยินพวกอ้ายอะเว้ากัน
บอกอย่างกัน ฮะ
ก็พวกอ้ายอ่ะเว้ากันว่าตอนแลงอ่ะสิพากันไปฆ่าของ ฆ่าของคืออีหยังไอ้อิน เกิดมาจนป่านนี้อ่ะบ่ฮู้ว่ามันคืออีหยัง
คือ
บ่เคยได้ยินจากเทื่อ
ค่าของ
หรือว่าเพิ่นสิไปลักของไผ น้องย่านเด้นี่
อีหล่าเอ้ยตัวมันขึ้นไปไก่แท้เดี๋ยวนี้เหรอ
แล้วมันแนวไหนละอ้ายก็น้องบ่ฮู้นี่นะ บ่แม่นสิไปตีกับไผบ่ แบบไปฆ่าไผเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตบ่อ้าย น้องย่านเด้
โอ้ย อุตส่าห์โอ้ยตัวก็ขึ้นไปไก่แท้ฮะ
ก็น้องบ่ฮู้นี่นะอ้าย
โอ้ยอันคำว่าค่าของมันก็หมายความว่า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะนะ
แนวอยู่แนวกิน
แมนคือการค่าของก็คือ อาจจะเป็นค่าเป็ดค่าไก่เนี่ยมาต้มมาสู่กันกินหรือว่าเป็นกับแก้มกินกันตอนแรกเนี่ยนะหรือว่าการเอาปลามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนี่ยก็เป็นการฆ่าของคือกัน
ติอ้าย หน้าแตกเลยก็เรียกว่าสิมีเรื่องใหญ่เรื่องโตอีหยังที่แท้ก็แค่แนวกิน
โอ้ ไปไปไปกำมือเฮือนพุ่นตอนนี้เอื้อยตัวอันกำลังฆ่าของอยู่ในครัวหุ่นมั้งเนี่ย
จ้ะ
ไป <laughs> บ่จะฆ่าของกันที่ <laughs> เฮ้ย
คู่สันอันนี้นี่ มันดีอีหลีเนาะถ้าปุ๊บขาวปั๊บ
ทำไม
เอ้า
เด็ดผักให้หยังกินเนาะมื้อแลงนี่
เอ้ยว่าสิแกงส้มอ่ะมื้อวานไอ้อินเราไปหาปลาคอมา
เอ้า
อ่ะ
ทำไม
ฮะ
น้องมีเรื่องสำคัญคักๆสิบอก
เรื่องอีหยัง
คือว่า
คือว่าอีหยังพุซ่าฝ่าวเว้ามาอย่าลีลา
ก็คือว่าแบบ คือว่า
เอ๊ะ
ไออินน่ะ ตอนเรากลับมาจากหน้าเราว่าเราสิบ่ฆ่าของเอยแล้วเราว่าเราเบื่อ
Oh no! เฮ้ยเนาะ เฮ้ย ไออินเด้อไปเจ้ากลับมาก่อนเด้อคนที่เจ้าเป็นคนแรกเลย